บรรยากาศตลาดเรณูพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงเรณูพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดๆ มาให้พี่น้องชมครับผม มื้อนี้ผมมาตลาดนัดแลงอำเภอเรณูครับผม บรรยากาศยามแลงๆ อาหารการกินส่วนใหญ่จะเป็นอาหารการกินแบบพื้นบ้านเฮานี่แหละครับผม พี่น้องมันดังเด็กน้อยนักเรียน พ่อแม่เพิ่นมารับเด็กน้อยนักเรียน เพิ่นก็มาซื้ออาหารไปกินนะครับ ตลาดแลงเรณูนี่มีทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ มีทุกวันครับผม มีทุกวัน อาหารการกินนะพี่น้อง ฝากช่องนำเลยครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม พี่น้องไปติดตามรับชมกันเลย มื้อนี้สี่แยกสิพาไปเบิ่งอาหารการกินครับผม มื้อนี้บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ครึ้ม มื้อนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนบ่ตก แต่ว่าครึ้มอยู่ บ่ตกครับผม บรรยากาศครับ หลังเด็กน้อยเลิกเรียนครับ บรรยากาศ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแบบพวกหมากส้ม มะขามไปจั่งซี้นะครับผม มะขาม อาหาร ลูกชิ้นครับพี่น้อง ลูกชิ้นย่างครับ ผู้สนับสนุนนะครับ เต็มไม้เต็มมือเลย อาหารการกินครับ เราจะปิ้งเป็ด ปิ้งปลา ปิ้งไก่จั่งซี้นะครับ หมกปลาจั่งซี้นะครับ อาหารยามแลงๆ แบบบ้านๆ เฮานี่ครับ เนื้อแดดเดียวมะนาวครับผม เนื้อแดดเดียวเป็นพวง พวงบักใหญ่ครับผม บรรยากาศอาหารกิน มะม่วงเปรี้ยวครับ ส่วนทางนี้อาหารการกิน โกเปียทอดครับ บรรยากาศยามแลงๆ ครับผม ตลาดนัดเรณูครับผม โซนนี้จะเป็นโซนอาหารสด อาหารเทศบาลนะครับพี่น้อง อาหารยามแลงๆ นะครับ ปลาค่อที่เพิ่นชำแหละแล้วก็มีครับผม ปลาค่อที่สุกต้มนะครับผม จะเป็นผักมะแตงครับผม ฝรั่งหรือว่าศิลา มะม่วงสุกกิโลละ 35 บาทครับ ส่วนนี้จะเป็นอาหารสวนผัก อาหารผักมะกล้วยครับผม ส่วนอันนี้ของเบี่ยงของหวานครับผม มะม่วงเป็นสูตรมะม่วงกะทิครับพี่น้อง มะม่วงกะทิครับ ของหวานครับ อาหารโซนทะเลดอกครับผม โซนนั้น บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ของหวานครับ ส่วนมันจะเป็นมะม่วงครับพี่น้อง มะม่วงสุกกิโลละ 20 บาท ลำไยครับพี่น้อง
นะคะ
ครับผม
สามอย่าง 100 รวมได้เด้อค่ะเด้อ ครับ ทางนู้นก็รวมได้ ร้านเดียวกันนะคะ
ครับผม สามถุง 100 บาทครับพี่น้อง จ้า นี่นะครับ ได้ครับ เฮ็ดปรุงได้เป็นหนึ่งชิ้นนะพี่น้อง อาหารกินเป็นขนมเป็นหม้อบักใหญ่เลยครับ ตลาดเรณูครับผม อาหารกินยำ โอ้ เป็นยำ ยำถุงจักบาทครับแม่ค้า เป็นยำ 30 บาท ได้สองอย่างเลยครับมื้อนี้ อาหารการกินครับ ตลาดเลาะ ตลาดแลงเรณู ตลาดแลงเรณูมีทุกวัน มีทุกวันเด้อพี่น้อง อันนี้ครับ ข้าวมันไก่กล่องละจักบาทครับพ่อค้านี่
กล่องละ 40 ครับ
กล่องละ 40 บาทครับพี่น้อง ข้าวมันไก่แบบทอดกรอบก็มี ยามแลงๆ มาคนก็สิหลายได้จักหน่อยครับผม แต่ว่าผมมาแต่เว็นเนี่ยนี่ประมาณ 5 โมงครับ มื้อนี้ 5 โมงนี่แกงขี้เหล็ก หมกปลาครับผม หมกปลาซิว
ปลาแก้ว
ปลาแก้วนี่เนาะครับเนาะ หมกนี่จักบาทครับพ่อค้านี่ หมกละ 20 บาทพี่น้อง แกงหน่อไม้เพิ่นก็มีเด้ครับผม แกงหน่อไม้ อาหารยามแลงๆ บ้านเฮาครับผม บรรยากาศครับ
ถอยหลัง หยอก
ปลาถูกแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ถุงจักบาทครับแม่ค้า
20 บาทจ้า
ถุง ไอ้ผมถุงหนึ่งนะครับ แกงหน่อไม้มีส้ม
อันนี้นะคะ
ครับ ส้มหยังเหรอครับนี่
ส้มหนังค่ะ ส้มหนังวัว
ถุงละ 20 บาทคือกันบ่ครับ จ้า ถุงละ 20 บาทคือกัน อาหารกินเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสุกหลายครับผม ส่วนนั้นอาหารสุก อาหารนึ่ง อาหารย่างจังซี้นะครับ น้ำแจ่วครับผม หรือว่าแกงหน่อไม้จังซี้นะครับ ก้อยเนื้อ ต้มเนื้อ ลาบปลาดุกจังซี้นะครับ ยามแลงๆ ครับ บรรยากาศครับ หลังเลิกเรียนมา นักเรียนเพิ่นเลิกเรียนเพิ่นมาซื้ออาหารการกินนะครับ หลายครับผม โซนทางนี้ยามแลงๆ มาเลาะได้ครับพี่น้อง ยามแลงๆ ครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสุก อาหารย่างนี่แหละครับผม พวกย่างหมู ย่างเนื้อ ปิ้งกบ ปิ้งปลาไปใช่ครับ แตงโมครับผม โซนทางนี้ ครับพี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดเรณูส่ำนี้นะครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม